ฝึกโรยตัวกับสุนัขครั้งแรก แต่ก่อนจะไปฝึกโรยตัว จะต้องมีการอบรมใช้อุปกรณ์และการผูกเงื่อนซะก่อน และนี่ก็คืออุปกรณ์ต่างๆในการโรยตัว และอุปกรณ์ safety ชุดโรยตัวของสุนัข และมีการสอนเรื่องการผูกเงื่อน ก็ใช้เวลาอบรม สี่ ชั่วโมงเต็ม และนี่ก็คือบล็อกของเหล่าสุนัขที่จะมาฝึกโรยตัวในวันนี้ มีทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกัน และช่วงบ่ายก็เป็นภาคปฏิบัติ รอบแรกจะเป็นผู้บังคับสุนัขทำการโรยตัวขึ้นลงซะก่อน เพื่อประเมินว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ถ้าผู้บังคับสุนัขถูกประเมินว่าผ่าน รอบต่อไปก็จะเป็นคิวของสุนัขบ้างสำหรับผมเองสบายสบายชิวๆไม่มีปัญหาอะไร มาดูพี่โอเลี้ยงทำการโรยตัวขึ้นลงกันบ้างนะครับ รอบแรกพี่โอเลี้ยงทำได้ดีมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลย ถือว่านิ่งใช้ได้ ไม่กลัวความสูงขึ้นสบายสบายแต่ครั้งที่สองเนี่ยสิต้องขึ้นลงพร้อมกับผู้บังคับสุนัข หรือต้องขึ้นลงพร้อมกับพ่อ ซึ่งรอบนี้ดูเหมือนว่าพี่โอเลี้ยงจะไม่ค่อยไว้ใจพ่อสักเท่าไหร่ จึงทำให้พี่โอเลี้ยงดิ้นและมีความกังวลพอสมควร หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการ balance ไม่ค่อยดี แต่สังเกตว่าหน้าพี่โอเลี้ยงจะห้อยลงต่ำกว่าตูด จึงทำให้เหมือนหน้าจะทิ่มลงตลอดเวลา นั่นอาจจะเป็นจุดที่ทำให้พี่โอเลี้ยงรู้สึกไม่ปลอดภัยนั่นเอง จึงทำให้ขึ้นลงได้ไม่สูงมากนักจำเป็นจะต้องเอาลงโดยด่วน และนี่ก็คือการฝึกโรยตัวครั้งแรกของพี่โอเลี้ยง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอเลี้ยงด้วยนะครับ